วันนี้พามาดูงานจากเศษผ้า อันนี้ลูกค้าซื้อมาเขาทำไว้ สำเร็จ เขาก็จะเป็นโปร่งๆแบบนี้ค่ะ เราก็เอามาให้ดูว่า อันนี้เราเอามาพาดทำเป็นสบายก็ดูเก๋ดีค่ะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ย เราเอามาทำเป็นเข็มขัด เราก็คือใช้ผ้าอัดกาว แบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บกลับด้าน ความยาวเท่าไหร่เราก็ตัดตามนั้นเลย เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาสอยมือ ทีละแถวแบบนี้ค่ะ ติดกับผ้า ที่เราเย็บกลับ ทำเป็นเข็มขัด หลังจากนั้นเราก็วัดความ กว้างของรอบเอว เสร็จแล้ว เราก็ติดตะขอ อันนี้ก็จะเป็นเข็มขัดเก๋ๆ อันนี้เดี๋ยวลองคาดให้ดู เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเข็มขัด ก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราทำให้ดูคร่าวๆค่ะ หรือเราจะเอาเข็มขัดหัวแฟชั่น มาติดลงไปก็ได้ค่ะ ก็สวยดี แต่อันนี้เรายังไม่ทำอะไร ความยาวมันได้แล้วก็เลยลองเอามาทาบเป็นสบายโปร่งๆให้ดู ก็สวยดีค่ะ อันนี้เป็นงานฝีมือจากเศษผ้า